อ่ะ
3 นาทีจะบิวไปสัก5 นาที
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าซีกกอก
สวัสดีค่ะ FC ทุกคนนะคะ
โอ้ยย้อนแสง
นะคะ อ่ะวันนี้จะทาไปกันไปอะไรนี่
ไป
หนึ่งสองสาม
ภารกิจภารกิจ
โอ้ยทำไมขอเสื้อขี้เหร่
ภารกิจด่วน
ภารกิจด่วน ต้องพากันไป
เราก็ทำภารกิจ่ด่วนนะคะ
หนึ งสอง
ลุงป้าไปกกอกนะคะ
สวัสดีครับ
เราก็พากันทำ
อยู่กับ
ภารกิจด่วน
เสือพาป้ายนะฮะวันนี้เราก็ได้รับมอบหมายมาหลายวันแล้วนะฮะจากช่างยศ
ไป
นั่นก็คือการทำแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมมันต้องมีจอบแล้วก็ตึบตึบตึบนะฮะ
ไปเดี๋ยวย่าพาไป
ที่ไม่บอกก็จะได้ให้ตามไปดูให้ครบ 8 นาที
แม่นะ หัวหน้าทัพจะพาไปปะ
เดี๋ยวย่าพาไป FC ไป
มา
โอ้แดดดีเนาะ
แดดนี่โอ้ยแต่เป็นแต่ฝนไม่ตกเลยแดดแบบนี้
ไม่ต้องสนใจอย่าหันไปอย่าหันไป อย่าหันไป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 
อ้าวไม่ประเทศบ้านเขามาอยู่นั่นนะ ซื้อ พักสโหนแมนอยู่บ่ แมนบ่ กันก็มีหุ่นยันว่ามันมีคือเดียวนะ บักนี่ ตอดกูแล้วเมื่อเช้านี่สองแม่แล้ว พูดสองคนนะเขาจะไปยกบ้านกันแล้วนั่น สองคนเขาจะไปยกบ้าน เดือน 9วันที่ 9มาไม่ปุ๊สิเลย มาไหม มันเป็นยังไงมาเล่าให้ฟังหน่อยป้าไทยบ้าน มันเป็นยังไงเจ้าขึ้นแล้วไหวแท้
พงสุดา
เออ มันเป็นยังไงทำไมแล้วไวแท้
พงสุดาประตูก็ปิดไม่ได้อะขอคำแนะนำหน่อยที่ประตูทำยังไงปิดไม่ได้
ประตูเลย
ต้อง
อ่ะไป
อ๋อ
มีอาวุธใช่ไหม
<laughs> เมื่อเช้ามาทำความสะอาดบ้านนะฮะปรากฏว่า
อ่ะ
มันปิดประตูบ้านหลังที่สองไม่ได้นะ
เลย
แล้วเราจะมาดูเคล็ดลับจากผู้
มาดูเคล็ดลับ
ผู้รู้
ที่เคยมีประสบการณ์ทำ
จาก ผู้มีประสบการณ์นะ
มานาน
อ่ะ
มันปิดยังไงเนี่ยมันยากอะไรขนาดนี้
อ๋อ
อ่ะ
อ๋อ
เอาที่ก็เอามา ไหนเทคนิคท่าเทคนิค
ไหนเทคนิคดูก่อนดูก่อน
อันนี้ใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
แต่มันไม่ได้ใช่ไหม
ไหนไหน
อ่า
แล้วก็เราก็จะ
โอ้
โอ
โอ้้ยทำอย่างนี้นี่เอง
อ๋อต้องมีตัวช่วยเหรอ
โอ้โห เพิ่งรู้นะเนี่ยเพิ่งรู้
ก็แบบนี้แหละ เทคนิคของนี่ประตูบาน
ย่า
อ๋
นี้
ย่า
อ
เสือเป็นเหมือนคอยวันแรกที่มา
เออ
คอยก็ไม่ปิดไม่ได้เลย
เออ เออ
นะได้รู้แล้วนะฮะ ไอเดียนะฮะวิธีการนะโอ้ย่าทำไมข้าวเขาเป็นแต่หญ้าเต็มหญ้าเต็มเต็มไปหมดเลยอะ
เออเออเออ
ไม่เหมือนข้าวเรา
ข้าวเขาไม่ได้งามเหมือนเราเนาะ
อุ้ยทำไมข้าวเขา
ค่อยก็ว่าอยู่
อ๋อ
ทำไมข้าวเขามีแต่ต้นหญ้าเหรอ
เขาไม่ได้หว่านข้าวเขาหว่านหญ้า
ดูดิ
โอ้
ป๊าดคุณผู้ชมดู
โอ้หญ้าเต็มเลย
โอ้มันไม่เหมือนนาข้าวเรามันคนละอย่างกันเลยนะ
แมนแมนแมน
ดูผักชี
อืมไหน
ดูผักชีหรือใบเลื้อย
โอ้ เอา
โอ้ผักชีไปเรื่อย
เอา
อืม
ทำไมงามจังอะ
ปักหอมเปรย์บ่ โอ้หอมเปรย์ตัวนี้
แม่ มันห้องหยังบักอันนี้เบิ้ง
โอ้
ย่าถ่ายเลยย่า
เป็นหยังเออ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 น่ะ
มันห้องหยังมัน มันห้องใส่ไผห้องใส่ปุ
เออ
มันห้องใส่เพื่อนมัน
อ๋อ ห้องใจเพื่อนบอก
เออ ห้องใส่เพื่อนมัน
โอ้ โอ้
โอ้
มอเตอร์ไซค์ซิ่งโอ้
วัยรุ่นวัยรุ่น
เดี๋ยวตอนเย็นค่ำๆเขาจะรวมตัวกัน
วัยรุ่นซิ่งแล้ว
บอก
ที่เก่าเวลาเดิม
อืม
โอ้ย่าทำอะไรเก็บผักบุ้งเหรอ
เออผักบุ้งนี่มันยาวโพดแล้วนี่
บอกเอา
มันยาวเกินแล้วนี่
เอาเก็บเก็บเก็บ
อ๋อ
โอ้มัน
ผักบุ้ง
ไม่อันนั้นแล้วนี่มันน้อยมัน
มันเหนียวใช่ไหมมันแก่แล้วบ่
มันเหนียวแล้วมันเหนียวแล้ว
มันเหนียวแล้วมันไม่เหมือนอันที่มันอันออกใหม่ๆนะ
อืม
มันเหนียวแล้ว
อืม
อ๋อ
น้ำแห้งหมดแล้ว
ไหนจะบอกว่าน้ำมันออกมาจากบ่อไง
น้ำมันที่จะออกจากนั่นน่ะมันริมตรงเนี้ยมัน
อืม
แห้งหมดแล้วหนูไม่ได้ถ่ายหนูเดินดูหนูก็เดินผ่านมืดมาเนี่ย
หมายถึงว่า ระดับน้ำมันต่ำกว่าแล้วใช่ไหม
มา
เออมันน้ำมันไม่มีไหล
โอ้มันไม่มีไหลแล้ว
จ้า
หากวาดใบบงใหม่ๆกวาดในหญ้าไฟปลาวุ่นไปนั่งพูดไปนั่งพูดไปย่างไปนั่ง
ไป
ทางใดทางใดมึงตัดทางใด มึงตัดไปทางใดเหรอ
ย่าอย่าไปนะจะเจอลิงนะ
ย่างพูดย่างย่างไม่ได้มองไปยังไม่ได้ตัดย่างไปด้วยน่ะ
เจอแตนบ่ เช้านี่ก็ต่อแล้วสองแม่
เออ เพราะว่าคนนี้จะโดน
ห้องไปห้องใส่เพื่อนมึงอ่ะ ถ้าเอ็ดจะขากล้องมาขากล้องมันจะถึงฟ้ามันหายค่ะ
เออ
หนูก็เดินท้ายเพื่อนหนูคนเดียวได้สองคลิป
โอ้เขาไปกินมาแล้ว
ก็เดินมาหาไอ้มืดก็ได้คลิปนึง
กวาดทางเขาวงเขาบ้านกวาดไปพุ่นน่ะ หันละตั้งกล้องไว้หันละ
แต่ไม่ตอดถ้าบอก
นี่คือตอดคนยางมาเนี่ย เขาตามเห็นแล้วซ้ายขวาขวา
ปุ๊มันมีแต่อยู่เด้อตรงนั้นตรงหน้าเจ้าอ่ะตรงหน้าเจ้า
ขวาขวา ยางไปทางขวา
ตรงที่มันไม่ได้ตัด
แต่นะอยู่หันน่ะ
ตรงที่มันไม่ได้ตัดหยุมหยุม
แต่นนั่นน่ะเจ้านั่นน่ะ
ตรงหน้า เงยหน้าไปหยุมนั้นที่มันไม่ได้ตัดอ่ะนั่นแหละหยุมแตน
ยังบ่รู้หันกล้องรถ
มือโดนมันกัดแล้วบอก
ฮะ
โดนแตนกัดแล้วบอก
มีเป็นร้อยตัวได้เสือจะวิ่งไปนะ
ยัง
เราไปทุกวันทำไมเราไม่ได้สังเกตอะปุ๊
เออตรงหน้าเลยปุ๊
ย่าจัดการเลยย่า
เอา
ใช่ใช่บอกมาจะ
จัดการเลย
ตูดเจ้า
จัดการเนี่ย
ไป
เนี่ยปุ๊ตูดเจ้าเนี่ย
ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
มันอยู่ข้างล่างเหรอ มันอยู่กับพื้นบอก
เคลียร์บ่แม่หมอห้อยประตัดน่ะ บ่เสือ เอา หมุนเข้ามาเอา เฮ้ สอดคนนะแม่อยู่กับพื้นน่ะเด็ก
มันอยู่กับอะไร อ้าวทำไมรังมันอยู่กับพื้นเหรอ เออเอาไฟมาจุดเลยปุ๊ตรงนั้นอ่ะ
แต่ตรงนั้นน่ะ
เพราะว่าโดนแน่
เอาไฟมืดอยู่ที่เสือ
ใช่ แล้วเราก็วิ่งหนีกัน ถูกสรุปตีนะ
ไปดิได้คอนเทนต์หนึ่งแล้ว
แล้วก็ตั้งกล้อง
ผมไม่เข้าไปหาแล้วผมเห็นเลย
อยู่สิเลยอยู่สิเลยอ่ะ
นั่นน่ะอยู่ที่มันไม่ได้ตัด
โอ้
ทำไมมันไปทำรังอยู่กับพื้นหญ้ามันแปลกเนาะ
บัดนี้สิเลิกห้างมันน่ะ
ปูนหางอยู่มองไปตัดปูน
เอาเธอขึ้นไปกินู
ป นอยู่กองกูน่ะ
เธอขึ้นไปกินจ้ะ
มันบินแล้วมันบินแล้วนะ
เออเออแม่มันบินแล้ว
เหลือมือห่างมันละเมื่อ ไม่เห็นห่างมัน
มันอยู่มองไปตัดนะ นั่นไงล่ะ
มันเห็นทำไมเดียวนะมันบินเอาพันห่างมันไม่เห็น
ป๊าดแม่เจียวจันว่ะ เอาแม่เอาแม่
มันไม่เห็นเนาะ
ถึงมา
เอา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 
ก็คอยตัดแตกคือว่า มันดีห่างมัน ตัวแม่มันนี้แล้ว
โอ้ หัวเราะจนเหนื่อยเลยคลิปนี้
อืมเอาแล้วเสร็จอีกแล้ว ได้แล้วรังใหญ่ไหม
เมื่อเช้าเนี่ยก็ห่างแค่นี้แล้วต่อส่งแม่น่ะ
โอ้
นู้นไปใต้ศาลาคุณยูโรสีน้ำเงินน่ะย่าอันนั้นน่ะใหญ่เลยนะ
อ่า
ไม่ ที่สองด้วยนะ
สองก็มีแต่มันเล็ก
ที่มันเล็กน่ะย่า
แต่สามน่ะใหญ่
บอ บอ
เออ
มันใหญ่แล้ว
เดี๋ยวค่อย ไปจัดการ
อืม
ใช่
อันนี้ต้องยกตำแหน่งให้ย่าชิเลยนะ
วางนะก่อนยังไม่ดีวิ่งหนีทัน
<laughs>
เมื่อเช้าเนี่ยก็จัดการไปแล้วหนึ่งลัง
เดี๋ยวจะเป็นอีกรอบหนึ่ง
ไม่เมื่อเช้าเจอไปแล้ว
ฮะ
อุ้ย
สองแม่เลยตอดค่อย
แกอะไรอย่างนี้แล้วไปมาโอ้ชิมแล้ว โอ้เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เจ็บแล้ว
มือขอยยังบวมๆ ทางบอลอยู่ในครัวนี่แหละ
อร่อยนะ
ทำไมย่ายิ่งกินเป็นนะ
เคยแค่ใครไม่เคยได้กินได้กินนะ
เออ
กินมาเห็นก้อนที่ไป
นะวันนี้บ่าวมือก็มาตัดหญ้าที่บ้านแม่อ้วน นะ ทีมเดือนนี้ก็เป็นทีมพี่นะ พี่เสือพี่ปุ๊นะ
เดือนสิงหา
เดือนสิงหา เมื่อเช้าก็มาแล้ว
เออมันอันนี้เกิดนี่หลาย
เออมันมาจากเห็ดนั่นแหละ
ฝนไม่ตก2 วัน 3 วันน้ำแห้ง
แห้งสนิทเลย
แห้งอะไรมันเป็นเนิน แต่น้ำในสระยังเต็มเปี่ยมนะ
ใส่โคนต้นไม้มาย่า
จะโคนต้นไม้เลยบ่ มันตัดนี่ไม่แล้วมันตัดแต่ก็มันตัดแล้ว
เออ
ที่ไปหาเสียโคต้นมงโคต้นใหม่หาไปทิ้ง ตัดเทือต่อไปตัดหญ้าคืออย่างนี้ แกต่อได้ไหมโอ้โอ้โอ้ โอ้ แม่บ้านคนใหม่ก็ตั้งใจเลยว่าโอ้ย เป็นทั้งแม่บ้านเป็นทั้งบาริต้าโอ้ยคือขยันนะวะ
เอาที่อย่างที่ขวางหน้า
เออเหรอ
ถ้าเป็นคนสวนให้จะดีกว่านี้ได้ตัดหญ้าพร้อมไหม
เรื่องเลย
ผู้ใดซื้อให้ใหม่มาขาตั้งกล่องนะวะ
ซื้อไม่ได้
โอ้ ที่บ่ลงกันระบบอันนี้
หลงเพลอ
ของย่าอันไหน
มันหลงเลยของเขา
ที่บ่ลงกันบ่บัด
ของพี่อันใหญ่กว่าเหรอ
เข้ากัน
ซ้ำเดียว
อะไร
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ก็มันมีเท่ากันนี่แหละ